สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand dot com Video Training นะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นวิธีการ จัดการข้อมูลประเภทสินค้านะก็คือการแก้ไขนะครับ แก้ไขข้อมูล นะเราจะไปดู ด้วยกันว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรา แก้จากคำว่า edit ตัวนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล link แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้า edit เหมือนเดิมนะครับ แต่เราเปลี่ยนให้เป็น action ไปที่ edit นะครับ แล้วก็แนบ ไอ ดี ไปด้วยนะเพื่อจะระบุว่าเราจะแก้ไขข้อมูล ตัวไหนนะครับ category แบบนี้นะครับ ทีนี้เราไปที่ controller สร้างฟังก์ชัน edit แบบนี้นะครับ แล้วก็รับ ไอ ดี ด้วย แล้วก็ ให้มันเป็น null กรณีที่ เราไม่ได้ส่งค่า ไอ ดี ไปมันจะได้ไม่ error นะครับ ก็เช็คสักนิดนึง not empty ไอ ดี กันเอาไว้อีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องสร้างฟอร์มนะครับ ลืมเลย สร้างฟอร์ม edit นะครับ ซี ที พี แบบนี้นะครับ form create product category action ไปที่ edit นะครับ รูปแบบมันจะเหมือน add เลยครับ ฉะนั้นเรากรอบมา นี่คือการ edit นะครับ แต่จะ ไม่เหมือน add ตรงนี้ครับ ก็คือ echo form hidden ไอ ดี แบบนี้นะครับ คือเราจะส่ง ไอ ดี ไปด้วย นะครับ แล้วก็เช็คเลย ไม่ต้องเช็คแล้วครับ เราก็ทำการเซฟนะครับ this product category save this data แบบนี้นะครับ ให้ระบุด้วย ของแอดมินใช้คำว่าอะไรเนาะ ใช้คำว่าข้อมูล แก้ไขแล้วนะครับ เราก็ต้องเช็คอีกชั้นหนึ่งนะครับว่า this data ถ้ามีการส่งก็ให้มันดึงข้อมูลออกมาเลย ทุก field นะครับ ถ้าใส่ null จะแปลว่าทุก field ก็จะได้แบบนี้นะครับ redirect ไปที่ index นะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูกันว่ามันจะแก้ไขได้จริงหรือเปล่านะครับ refresh รองเท้านะครับ รองเท้า กีฬา บันทึก แก้ไขได้แล้วนะครับ ลบคำว่ากีฬาออก แบบนี้ แก้ไขตัวกระเป๋า ก็จะขึ้นคำว่ากระเป๋า กระเป๋า เดินทาง กระเป๋าเดินทาง แบบนี้นะครับ ก็ลบคำว่าเดินทางออก คือแก้ไขได้แล้วนะครับ ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ